สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกที่จะพาเพื่อนๆไปแดกกันจนตัวแตกกับร้านเด็ดร้านอร่อยร้านเล็กๆแต่ความสุขความอร่อยใหญ่มากสำหรับวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาในซอยวัดตะเคียนนะครับเพื่อนๆในซอยวัดตะเคียนนะครับก็จะมีร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยนะครับบรรยากาศชิลๆวิวสีสวยริมสวนริมคลองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขับเข้ามาในซอยวัดตะเคียนนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับเจอสามแยกนะครับที่เลี้ยวซ้ายมันจะไปวัดตะเคียนนะครับให้เราตรงมาเรื่อยๆนะครับวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับจะเห็น ร้านโกหลิอยู่ซ้ายมือนะครับตีนสะพานนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศชิลๆนะครับ วิวก็ริมคลองนะครับ ข้างหลังก็เป็นสวนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านนี้นะครับเมนูก็จะมีหมูสะเต๊ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ แล้วก็มีขนมแบบพื้นบ้านนะครับเพื่อนๆนี่ครับต่างๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งโกหลีนะครับก็สามารถจอดรถด้านหน้าร้านได้เลยนะครับหรือว่าสองฝั่งทางนี้จอดได้เลยนะครับเพื่อนๆมีที่จอดรถสะดวกนะครับ เมนูอาหารนะครับก็มีทั้งลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกปิ้งนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือว่าเป็นเมนูแห้งที่เด็ดของทางร้าน signature ของทางร้านเลยนะครับคือน้ำซุปเขามีความหอม ละมุนมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้ครับ กินก๋วยเตี๋ยวไปชมบรรยากาศริมคลองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ร่มรื่นมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับเมนูก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาก๋วยเตี๋ยวนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับพิเศษมีทั้งหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ของกินเล่นทานเล่นก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับแล้วก็หมูสะเต๊ะไส้กรอกแม่ไก่นะครับ เมนูน้ำดื่มก็จะมีทั้งกาแฟเย็นน้ำชงต่างๆนะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีร่มรื่นมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับเข้ามาถึงนะครับตักน้ำแข็งและเลือกน้ำได้เองเลยนะครับเพื่อนๆเพราะ ทางร้านเขาจะยุ่งๆหน่อยนะครับยิ่งมาตอนเที่ยงนี่คือคนแน่นมากๆทุกๆวันเลยนะครับ ร้านจะเปิดขายตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้านะครับเพื่อนๆไปจนถึง บ่ายสามนะครับ ของก็จะหมดไวมากนะครับนี่ครับ signature ของทางร้านคือตัวหมูเด้งเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ แผ่นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับหนาอีกต่างหาก สำหรับวันนี้ก็สั่งมาเป็นสองชามนะครับราคาพิเศษนะครับหกสิบบาทนะครับใส่ทุกอย่างทั้งหมูเด้งหมูสับ ลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หน้าตาน่าทานมากๆ และชามนี้ชามใหญ่มากๆครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับ ร้านนี้ให้น้ำซุปเยอะ และเครื่องเยอะนี่ครับ หมูสับฟูๆให้อย่างเยอะครับเพื่อนๆ หมูสับแบบนี้คือลวกมาสดๆใหม่ๆแน่นอนนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ มันจะมีความหวานมีความอร่อยในตัวของเขานะครับเพื่อนๆนี่ครับ และถั่วหอมมากๆกับพริกขั่วหอมๆโอ้โหนี่แหละครับต้มยำของแท้มันต้องแบบนี้ครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งเมนู signature ของทางร้านเลยนะครับที่เพื่อนๆมาต้องสั่งนะครับคือตัวเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆห้ามพลาดตัวเกี๊ยวเลยนะครับ ตัวเกี๊ยวนี่คือแบบตัวใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมปรุงเพิ่มแค่ตัวพริกเผาสูตรของทางร้านอย่างเดียวครับอร่อยเลย คือเขาปรุงมาในระดับหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆชิมก่อนนะครับว่ามันมีความหวานมันเค็มครบรสมาอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อนๆชอบหนักไปทางไหนให้ปรุงเพิ่มไปทางนั้นนะครับสำหรับผมชอบทานเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ยครับปรุงแค่ตัวพริกเผาอย่างเดียวแจ่มเลยครับถ้าสั่งมาสองชามแบบนี้ก็ลุยเมนูตัวน้ำก่อนนะครับเส้นจะได้ไม่อืดทานเส้นอร่อยๆแบบนี้นี่ครับเพื่อนๆเส้นเล็กคือลวกมาได้ดีงามมากๆสุกกำลังดีเนี่ยครับใสๆมันๆแบบนี้อร่อยแน่นอนนะครับซูดเข้าปากดีงามอร่อยมากๆเลยครับสำหรับเส้นลวกมาดีมากๆแล้วก็ตัวน้ำซุปเข้าเนื้อรสชาติต่างๆเข้าเนื้อนี่ครับเพื่อนๆตัวเกี๊ยวตัวใหญ่มากนี่ครับก็จะมีประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับตัวเกี๊ยวเป็นไส้หมูเด้งนี่แหละครับเพื่อนๆอร่อยมากๆครับตัวหมูเด้งนะครับปกติผมไม่ค่อยชอบทานนะครับเจอร้านนี้เข้าไปคือแบบอร่อยมากครับเพื่อนๆมันมีความเด้งสมชื่อกับหมูเด้งจริงๆครับแล้วก็ตัวรสชาติเขาเนี่ยมันมีความหอมมีความหวานมีความเค็มครบรสมากๆครับเพื่อนๆตามซูเส้นกันอีกหนึ่งเที่ยวนะครับเพื่อนๆมันอร่อยมากครับเพื่อนๆเจอเส้นเล็กลวกมาแบบนี้คือผมเป็นคนที่ชอบทานเส้นเล็กที่แบบว่าไม่สุกจนเกินไปนะคือแบบกำลังดีนะครับเพื่อนๆแล้วมันแช่ในน้ำปุ๊บมันจะอืดขึ้นมาอีกนิดนึงโอ้โหอร่อยมากครับเพื่อนๆแล้วน้ำซุปแบบนี้อื้อหือคือน้ำซุปเขามีความหอมมีความหวานนะครับปรุงยังไงก็อร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับใส่แค่พริกเผาอย่างเดียวแล้วก็ร้านนี้นะครับเป็นสูตรต้มยำใส่มะนาวสดนะครับอื้อหือเพื่อนๆครับสุดฟินอร่อยแบบจัดเต็มครบเครื่องมากๆครับเพื่อนๆรับรองมาทานนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวโกหลินะครับร้านนี้แกก็เปิดขายมายาวนานนะครับส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับเพื่อนๆปัจจุบันก็มาถึงรุ่นลูกนะครับ นี่ครับก็ยังรักษา อะไรเขาเรียกว่าคุณภาพไว้นะครับ ทั้งน้ำซุปรสชาติของน้ำซุปน้ำซุปนี่มีความหอมมีความหวาน ก๋วยเตี๋ยวนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ คือตัวน้ำซุปร้านนี้คือดีงามมากๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับถัดลงมาก็จะเป็นตัว กากหมูกระเทียมเจียวร้านนี้ก็ใช้แบบเจียวเองนะครับเพื่อนๆหอมๆ มันต่างกันเลยนะครับกากหมูทั่วไปแล้วก็ไอ้พวกกระเทียมเจียวที่เป็นถุงๆเนี่ยมันทานแล้วมันเสียรสชาตินะครับเพื่อนๆเจอร้านนี้เนี่ย ยังรักษาคุณภาพมาตรฐานแบบดั้งเดิม original เนี่ยนะครับเพื่อนๆของแท้ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเครื่องนี่คือแน่นๆเลยนะครับทั้งหมูสับหมูชิ้นหมูชิ้นก็อร่อยเด้งนุ่ม อย่างฟินครับเพื่อนๆอิ่มฟินเครื่องแน่นๆจุกๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัว ที่สำคัญของก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับคือตัว พริกขั่วและถั่วป่นเนี่ยนะครับเพื่อนๆร้านนี้คือตอบ โจทย์ทุกอย่างเลยนะครับพริกขั่วถั่วป่นคือหอมมากๆและเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ตัว ถั่วป่นเนี่ยป่นมาเป็นแบบ เป็นชั้นน่ะเป็นแบบเล็กบ้างใหญ่บ้างนี่แหละครับคือเป็นถั่วป่นที่ ทำเองนะครับคั่วเองมันจะได้ความหอมเนี่ยเวลาโดนน้ำก๋วยเตี๋ยวกลิ่นมันยิ่งหอมคุ้งขึ้นมานะทานแล้วมันได้อรรถรสครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็หมูสับฟูๆให้มาเยอะมากๆหวานนุ่มละมุนลิ้นสุดๆไปเลยครับ รับรองมาทานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับการันตีเลยครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโกหริอร่อยมากทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวน้ำซุป นี่และที่สำคัญหมูเด้งนี่คือเป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ อร่อยอย่างเดียวไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆร้านนี้คือเขาให้แผ่นใหญ่มากคือแผ่นเท่าจานเลยครับแล้วก็ตัว ไม่บางด้วยเลยครับเนี่ยหนาๆเลยครับเพื่อนๆดูครับ ทั้งหนาทั้งใหญ่หืมสะใจมากๆครับเพื่อนๆและเมนูแห้งของทางร้านนี้นะครับคือ ปรุงผมก็ปรุงแค่พริกเผาอย่างเดียวก็คืออร่อยเขาปรุงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ มันจะได้ความมันหวานมันเค็มครบรสและที่สำคัญเขาบีบมะนาวมา มันยิ่งหอมนะครับเพิ่มอรรถรสเพิ่ม มะนาวนี่มันมีความหอมมีความเปรี้ยวนะครับแทนน้ำส้มได้เลยนะครับผมเพิ่มพริกเผาไปอีกอย่างเดียวอร่อยเลยครับเพื่อนๆน้ำซุปนี่ครับน้ำซุปให้ถ้าเป็นเมนูแห้งนะครับจะแถมน้ำซุปมาอีกหนึ่งถ้วยนะครับเนี่ยซดน้ำซุปอย่างเดียวเพลินๆเลย อิ่มมากๆสองชามหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้ นี่ครับตัวเกี๊ยว
ก๋วยเตี๋ยวมะนาวดอง
เกี๊ยวแห้งก็อร่อยไม่ใช่เล่นเลยครับเพื่อนๆอย่างเด็ด
ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปมะนาว
นี่ครับ
ต้มยำมะนาวสด
คือตัวเกี๊ยวนะครับ แป้งเกี๊ยวนะครับก็อร่อยในระดับหนึ่งแล้วนะครับพอเจอไส้เกี๊ยวเข้าไปอย่างเด็ดครับเพื่อนๆนี่ครับ
ตัวเกี๊ยวตัวเบลเลอร์
แล้วก็เนี่ยครับ ก้นชาม เมนูแห้ง ก้นชามนี่อย่างอร่อยเลยครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกครับตัวถั่วเห็นไหมครับ มันจะเป็นชั้นๆเป็นเม็ดๆใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ อย่างเด็ดเลยครับ พอกินแล้วมันได้อรรถรสนะครับกลิ่นถั่วเนี่ยถั่วคั่วเนี่ยมันจะหอมฟุ้งในปากนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างที่บอกครับ หมูสับเยอะมากๆ ก้นชามรสชาติอย่างเด็ดครับเพื่อนๆไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับสำหรับร้านนี้ ผมปรุงเพิ่มแค่ตัวพริกเผาอย่างเดียวเพราะผมชอบทานเผ็ดและพริกเผาเขาอร่อย นี่ครับ จบจากก๋วยเตี๋ยวก็มาหาขนมทานด้านร้านได้นะครับ มีเยอะมากนี่ผมมาสายสองโมงกว่านี่ถาดแห้งหมดแล้วครับ เหลืออยู่แค่ลูกโยนนะครับ แล้วก็ตัวขนมสามชั้นกับหม้อแกงนะครับเพื่อนๆเหลืออยู่แค่สามอย่างนี่เอง จริงๆเขาจะมีใส่ไส้ขนมข้าวต้มมัด สังขยาเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่ผมทำนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ